ตักแก่ค่ะทุกคน ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หาดทุ่งทะเลทุกคนอยู่ที่หาดทุ่งทะเลนะคะเดี๋ยวจะพามาเล่ ป่าเม็ดที่ไฟกินวันก่อนนะ คือบริเวณที่ไฟกินนี่เยอะมากทุกคนป่าเม็ดเนี่ยคือหาดทุ่งทะเลนี่มีพื้นที่ มีพื้นที่กระไล่พันหลายทุกคนซึ่งที่ไฟกินรอบนี้ก็เยอะมากนะคะ โดยความแห้งแล้งของปีนี้ ทุกคนอาจจะคิดว่าอืมใส่ไม่ทำแนวกันไฟ เขาทำแล้วนะคะทุกคนเนี่ยแนวกันไฟทำแล้วถึงความกว้างของแนวกันไฟก็กว้างมากด้วยไม่ใช่กว้างยีดนะ กว้างโอ้กว้างเยอะและ ความกว้างของแนวกันไฟเตว่า เอาไม่อยู่เลยปีนี้นะเอาไม่อยู่ด้วยความที่ว่า โอ้ยสถานการณ์แรงทุกคนกะ สถานการณ์ ภัยภัยแรงงั้นทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันหนักหนาสาหัสขนาดไหนถึงยิงเกาะลันตานี่ทุกคนยิงในโซนเกาะลันตานี่ฝนไม่ตกมายาวนานติดต่อกัน สามสี่เดือนนะทุกคนคิดเลยนะ สามสี่เดือนแต่ฝน ไม่ตกแต่คาดการคือหยุดชะงักการตกไปเลยประมาณสามสี่เดือนอ่ะอืม ถึงความแห้งแล้งทุกคนคิดเลยว่ามันน่าจะประมาณไหนถึงนี้ไอ้หญ้าทรายนอนนี่ทุกคนนี่นี่หญ้าทรายนอนนี่นี่ นี่คนนี้เขาเรียกหญ้าทรายนอนนะ ถึงหญ้าทรายนอนนี่ทุกคนแรง เพราะว่าแห้งแล้งมากอ่ะ มันเป็นเชื้อไฟชั้นดีเลยนี่มันเป็นเชื้อไฟชั้นดีเลย ว้าวก็คือ ถึงมันต่อกันแม้นะทุกคนหญ้าทรายนอนนะคือมันจะเนี่ยมันจะเป็นต่อกันไปแม้ถึงมันจะสูงมันเนี่ย ทุกคนคิดเลย พอว่าติดไฟสักฮิตนี่ไม่ต้องแรงอะไรเลยมันจะปรุบปรุบปรุบไปทีเดียวเลยนะถึงต้นเม็ดเหลากระเบอ ใบเม็ดนั้นมันจะมียาง มันมียางทุกคนคือถ้าว่าพอไฟมากๆก็บางทีมันก็อาจจะ นำยางแต่อยู่ในเนี้ยในใบเม็ดนี่มันทำให้ยิงไฟติดเข้าไปเลยได้ประมาณนั้นน่ะ เออหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าใส่ไม่มีแนวกันไฟมีแล้วนะมีแล้วไม่ต้องสงสัยทุกคนมีแนวกันไฟตลอดเลยยาวเลยไม่ใช่เขาไม่ทำนะเขาทำแล้วแต่ปัญหาคือ มันเอาไม่อยู่ทุกคน เพราะว่าไฟลุกวูค่ะแล้วมัน ทำไรยากเลยทำไรยากถึงอีกอย่างหนึ่งคือ อ่ามันเป็นป่าทราย รถ เขาเรียกว่าอะไรอะรถดับเพลิงอะไรแบบนี้การเดินทางของรถที่เข้าไปข้างในอ่ะทุกคนมันเข้ายากนะมันไม่มันไม่สะดวกรวดเร็วเหมือนกับว่าเอาไฟไหม้บ้านบ้านหลังนึงแล้วตึงนุ่นเข้าไปตึงชี้ คือมันได้พะนั้นแต่ตรงเนี้ยคือมัน รถอีกข้าวกับข้าวยากนะทุกคนนะ ซึ่งมันก็เลย เขาก็เลยคืออาจจะโยได้แค่บางจุดได้พะนั้นนะโยเป็นจุดๆเพื่อที่จะรอดับไฟตรงนั้นตรงนี้ตรงอะไรพะเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็ระดมคนมาโอ้ยเยอะนั่นแหละแต่ว่ามันก็เอาไม่อยู่นะทุกคนนะเนี่ย คือมันก็ ผ่อนผ่อนแนวกันไฟมาฟังนี้แล้วอะไรพันเนี่ยแต่ดีโชคดีโชคดีอย่างนึงคือ มันไม่ข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นคือยังเป็น ฝั่งนู้นคือยังเป็นยังเป็นป่าเม็ดเทเทไฟไม่ ไฟไม่ลามไปที่ นะ เออมันก็ยังโชคดีเทมันไม่ได้กินมดไรพนัน อืมเนี่ยคือ ใบเม็ด ใบเม็ดทุกคนเพราะว่ามัน เพราะว่ามันมันมันเขาเรียกอะไร มันมัน มันแก่นั้นถึงมันมันก็จะล้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะพันเนี่ย ใบที่มันล้นน่ะถึงใบนี้กินไฟดีอย่างแรงเลยเนี่ย กินไฟดีสุดๆเลยเพราะมันมีน้ำมันชนิดนึงในใบของมันนะที่ทำให้กินไฟดีขึ้นกินไฟดีเดี๋ยวกินไฟดีขึ้น นะ วันนี้ก็พาทุกคนมาเลย นี่เห็นไหม เนี่ยคือ มันไล่พันรายเนี่ยถุงทะเลนี่เป็นมันเป็นปลาปลาเม็ดโดยส่วนใหญ่นะคะถุงทะเลนี่คือปลาเม็ดโดยส่วนใหญ่เลย โดยส่วนใหญ่จะเป็นตอนเม็ด ซึ่งไฟกินไปโอ้เยอะแยะเลยทุกคนไม่รู้กี่ร้อยรายนะที่กินไปคุยก็ไม่รู้ แต่แต่พามาเลยเนี่ยคือรอยไฟกิน ซึ่งไอ้ตอนเม็ดตอนเล็กๆๆๆๆๆกันคือน่าจะตายคิดว่านะ ครูครูยะคิดว่านะตอนเม็ดตอนเล็กๆกันน่าจะตายมั่งตอนเล็กๆกันน่าจะตายแหละ มันตอนเล็กๆเท เทวงตอนมันไม่ใหญ่มากพอนะความร้อนมันคงจะกินไปถึงเนี่ยมันพเนียนตายแน่นอนทุกคนนี่ มันคงจะกินไป ถึงเนื้อไม้แน่นอนนะแต่มันตอนนี้นี่ตอนนี้ขึ้นเคี้ยวมาแล้วพอตกฝน นี่ทุกคนพอตกฝนขึ้นเคี้ยวมาแล้วนะอันนี้คือไม่ตาย อาจจะเพราะว่าความร้อนของไฟอ่ะมัน มันเผามันเผาไม่ ไม่ถึง ไม่ถึงเนื้อไม้ข้างในอะไรพันนั้น เออ
นี่แหละว่างตึงเหนือมา
อืมมันมันนานนะว่าถึงเนื้อไม้ทุกคนเลย
ลายทิพย์จันทร์ ลายทิพย์จันทร์อยู่เนาะ
เออ มันไล่ชันมากเพราะว่า
ตอนนี้นี่น่าจะรอด
เพราะว่าใบของเนี่ยคือมันมันจะเป็นคุยคุยปะเนี่ยที่มันทำให้ติดไฟดีมากเลยเนี่ยเนี่ยทุกคนเลยอืมนี่ นี่พอหลอกพอปอกนะอืม มันจะเป็นชันๆทุกคนเลยมันอยู่เหมือนดาดนั่นเลย
มันมันดาด ตอนนี้น่าจะรอด
อืมนี่ มันอยู่เหมือนดาดอะคือเปลือกมันจะเป็นชันๆๆๆอยู่เหมือนดาดเลยทุกคน นะ เห็นไหมไม่รู้ เนี่ยค่ะ คือเปลือกของมันจะอยู่เหมือนดาดพันนี้เลยทุกคนเนี่ยมันจะอยู่เป็นชันๆๆถึงพอว่า ทุกคนเลยนะ เนี่ยพอว่า พอว่าถูกไฟถึงไฟมันก็จะกินชั้นแรกชั้นสองอาจจะเลือชั้นสามอาจจะเลือที่มันอาจจะทำให้เนี่ยคือไฟมันไม่ถึงเนื้อไม้ข้างในไป นะทุกคนนะว่าอีถึงเนื้อไม้นี่คือ ว่าอีถึงเนื้อไม้มันจะมีไล่ชั้นทุกคน มันจะมีไล่ชั้นเพราะฉะนั้นอาจจะรอดนะ อาจจะรอด แต่มันตอนเล็กๆพันนี้นี่คิดว่าน่าจะไม่รอดนะอืม แห้งหมดเลยน่าจะไม่รอดทุกคน ไอ้พันนี้น่าจะไม่รอดเพราะต้นมันเล็กเกิน แต่มันตอนใหญ่ๆพันนี้เนี่ยเนี่ยมันมันตอนนี้ก็มันก็ มันก็ เตกหยดมาเลย นะเตกหยดมาเลย เออโอเค พามา สำรวจเดินเล่ <laughs> สำรวจเดินเล่ป่าเม็ดเท ไฟกินไปวันก่อนทุกคน โอเค
ถ้าไม่เดินเน็ตไม่งอกพอคนเดินป้าเน็ตจะงอก
<laughs> เออ
ส่วนหมาพอเราพ้นแล้วเบื่อ